มันอาจจะเป็นเรื่องของความเคยชินนะ คืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่กับผู้ปกครองทุกวันเด็กชินค่ะ บอกอะไรก็เลยไม่ทำตาม ดังนั้นพอเห็นปรากฏการณ์ที่ เด็กๆ พอไปอยู่กับคุณครู เชื่อฟังครูครูบอกอะไรทำตามหมด แล้วเพื่อนบอกอะไรก็ทำตามเพื่อนด้วยทำตามยูทูบเบอร์ที่ดูอยู่บ่อยๆด้วย ก็เพราะว่าความแปลกใหม่นี่แหละค่ะ ไปกระตุ้นความสนใจให้อยากทำตามนั่นเอง ที่สำคัญเด็กวัยฟันน้ำนมแบบนี้ค่ะ เด็กๆจริงใจมาก พอเขาชอบใคร พอคนที่เขาชอบบอกให้ทำอะไร เด็กๆก็จะทำตามทั้งหมด ทีนี้พอเป็นคุณพ่อคุณแม่บอกก็เลยไม่ทำนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูตัวอย่างพี่ไฮพี่แซนวง Paper Plane นะคะ เท่าที่ดิฉันลองไป search ดูเนี่ย ดูความเห็นของหลายๆคนที่ติดตามมา ภาพลักษณ์ของพี่ๆวงนี้อาจจะดูเป็นวงร็อกนะ อาจจะร้องเพลงแบบวาก เนื้อตัวเนี่ยอาจจะมีรอยสักอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าพอพวกเขารู้ตัวแล้วเนี่ยว่า เด็กๆชื่นชอบ มีทัศนคติที่ดูแล้วน่าสนใจที่ทำให้พ่อแม่ทำตามนั่นก็คือว่าตัวพี่ไฮพี่แซนพอเด็กๆชอบ พอรู้ตัวว่าเป็นไอดอลค่ะ ไปที่ไหนก็จะพยายามจะแต่งกายมิดชิดนะคะ เนื่องจากว่าปกปิดรอยสักด้วยนั่นเอง เพราะเขารู้ว่าเด็กๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ชอบทำตามชอบเลียนแบบอยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยพยายามที่จะทำตัวให้ไม่เปิดเผยรอยสักทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ อย่างเช่นพอไปสัมภาษณ์รายการไหนไม่เคยมีพฤติกรรม ไม่เคยมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมออกมาแบบนี้นี่เองที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาก็วางใจที่จะพาลูกๆหลานๆไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะคะ แต่ว่าความประทับใจในลักษณะนี้ท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นแบบอย่างไปได้นานแค่ไหน เรื่องนี้คุณหมอก็บอกเหมือนกันว่าท้ายที่สุดก็ขึ้นกับบุคคลนั่นแหละค่ะ
มันแล้วแต่คนอ่ะเราเราเปรียบเทียบกับเด็กโตนะคนที่เป็นติ่ง
ค่ะ อืม
คนก็เป็นติ่งตลอดไปไม่ว่าแบบสิบยี่สิบปี
อืม
เขาก็ยังคงคงรักของเขาอะนะคะเออแต่บางคนก็มีความเจือจางหายไปบ้าง
ค่ะ อืม
พวกนี้มันก็คงขึ้นอยู่กับว่าเออมันมันคือความผูกพันค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังมีการติดตามผลงานกันเรื่อยๆเนี่ยความผูกพันมันจะยังคงอยู่เหมือนเหมือนคนเหมือนเพื่อนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยถ้าเรายังติดต่อกันเรื่อยๆเราก็ยังยังยังรู้สึกผูกพันถ้าช่วงไหนมันห่างหายไปมันก็น้อยลง นะคะแล้วก็ความผูกพันนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นจากความประทับใจ
อืม ค่ะ
ความความที่มันมีอะไรที่มันเชื่อมกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งนี้มันประทับใจมากมันก็ยังคงมันก็จะคงอยู่ได้นาน
ค่ะ
แล้วยิ่งถ้ามีอะไรมาเรื่อยๆมันก็ทำให้เหมือนกับว่ายิ่งยิ่งสร้างความแน่นแฟ้นขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเริ่มเริ่มไม่ติดตามหรือเริ่มไม่มีเวลาเริ่มห่างกันไป
อืม อืม ค่ะ
ความความผูกพันนี้มันอาจจะน้อยลงแต่มันอาจจะไม่เป็นศูนย์หรอกค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยพ่อแม่หลายคนยกให้ Paper Plane เป็นวงที่เกิดมาเพื่อช่วยมนุษย์แม่บ้าง ยกให้เป็นพ่อทูนหัวแห่งชาติบ้างนะคะ เพราะว่าหลายปัญหาลูกไม่ยอมทำแก้ไขได้ด้วยการที่พี่ไอพี่แซนเขาพูดหรือว่าทำเป็นตัวอย่าง เห็นแบบนี้ไม่น่าแปลกใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยโพสต์ขอให้ช่วยแบบทำคลิปกินผักบ้างทำคลิปกินยาจากสลิงบ้าง หรือว่าขอคลิปทำกันบ้านบ้าง เพราะว่า พี่ๆ Paper Planes เป็นไอดอลให้น้องๆแบบนี้นะคะ มีบางความเห็นเหมือนกัน โอ้เห็นใจ Paper Planes ค่ะ บอกว่า <laughs> โอ้ยใจเย็นๆหน่อย พี่ไฮพี่แซนทำให้ไม่ทันตาม request แล้ว